คุณผู้ชมครับ จังหวัดภูเก็ตเดินหน้าโครงการพัฒนาพาหนะพลังงานสะอาด ผ่านระบบสื่อสารไร้สายที่ขับเคลื่อนเทคโนโลยี ห้าจี เพื่อที่จะเสริมในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างภูเก็ตนะครับ ด้วยแนวคิด Green City และ Smart City ผลักดันนะครับให้ภูเก็ตเป็นเมืองต้นแบบของการท่องเที่ยวแห่งอนาคต ติดตามได้จากรายงานครับ
ปัจจุบันในช่วงเวลาเร่งด่วนทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็น สภาพการจราจรในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต มีปริมาณรถยนต์จำนวนเพิ่มมากขึ้น ในแต่ละวันมีปัญหาการจราจรติดขัด โดยเฉพาะตามสี่แยกไฟแดง เช่น ถนนเทพกระษัตรี ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการเดินเข้าออกจังหวัดภูเก็ต แยกไฟแดงเกาะแก้ว หน้าโรงเรียน และตามศูนย์การค้า ห้างสรรพสินค้า หรือสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะแยกอาคารชาร์เตอร์แบงก์ ย่านเมืองเก่าภูเก็ต ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวแวะมาถ่ายรูปเช็คอินเป็นจำนวนมาก จากปัญหาดังกล่าว หลายภาคส่วนได้เข้ามาแก้ไขปัญหา และอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยล่าสุดภาคเอกชนอย่างบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน หรือ เอ็น ที ร่วมกับบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน และบริษัทสัญชาติเกาหลีใต้ด้านยานพาหนะพลังงานไฟฟ้า เช่น รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า ที่มีเทคโนโลยีการควบคุมยานพาหนะผ่านระบบสื่อสารไร้สาย ร่วมเปิดให้บริการภูเก็ตสมาร์ทโมบิลิตี้เพื่อแก้ปัญหา และอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรให้กับนักท่องเที่ยวผ่านการใช้พลังงานสะอาด
เป้าหมายหลักของเราในวันนี้นะครับเพื่อจะเปิดให้บริการนะครับกับนักท่องเที่ยวนะครับที่สามารถจะ mobility ได้รวดเร็วย้ายที่ต่างๆคือโดยการเช่าใช้บริการ นะครับก็สามารถที่จะสะดวกรวดเร็วนะครับมีความคล่องตัวแล้วก็ไม่เป็นภาระกับนักท่องเที่ยวนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเพื่อลดมลพิษนะครับในการที่ต้องใช้ยานพาหนะที่เป็นพวกเชื้อเพลิงไฟฟ้านะครับเราก็ มีลงที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยประมาณสองร้อยคันนะครับแล้วก็คาดว่าถ้าเกิดว่ามี demand เพิ่มขึ้นก็พร้อมที่จะขยายไป
기후변화를 지금 겨-, 직접 경험하고 있는 상황으로서 더 많은 도시들이 이러한 친환경 이동 수단들을 채택을 하고 있는데요. 이 타, 태국 푸켓에서도 이렇게 친환경적인 어, 이동 수단을 할 수, 서비스를 할 수 있게 되어서 더 기쁘고요. 그리고 푸켓은 사실 개인적으로 너무 소중한 곳이에요, 저에게는. 어, 제가, 제 아내가 태국에서 태어나고 자랐고요. 그리고 시-, 신혼여행 여기 푸켓으로 왔었거든요. 그래서 이 푸켓이란 곳을 너무 좋아하고 사랑하고 있습니다. 이 푸켓의, 푸켓의 아름다운 자연들을 더 지킬 수 있도록 조금이나마 도움이 될 수 있어서 너무 기쁘게 생각하고 있습니다.
สำหรับนักท่องเที่ยวที่มีความกังวลในเรื่องความปลอดภัย ทางบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชน ได้มอบความคุ้มครองอุบัติเหตุรวมถึงค่ารักษาพยาบาลให้แก่ผู้ใช้บริการที่อยู่ในโครงการตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ โดยกรณีเกิดอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บจากการขับขี่ จะให้ค่าคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล ห้าพัน บาทต่อครั้ง และคุ้มครองต่อชีวิตและทุพพลภาพสูงสุด หนึ่งแสน บาท รวมไปถึงการคุ้มครองความเสียหายกับทรัพย์สินบุคคลภายนอกอีกด้วย
นักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวภูเก็ตอะค่ะที่ใช้ยานพาหนะนี้ก็จงมั่นใจค่ะว่าเมื่อเกิดเหตุแล้วนะคะก็จะได้รับการรักษาพยาบาลค่ะโดยเราออกผลิตภัณฑ์เข้ามาเพื่อดูแลทุกๆท่าน
เห็นตรงนี้ก็เอ๊ะน่าสนใจอะค่ะบอกว่ารถแบบนี้มันน่าเอาไปขี่ที่บ้านพอดี
คิดว่ามีขาย
เออคิดว่ามีขายแล้วก็เสียตังค์ไม่ไม่ไม่มากอะเนาะนาทีละหกบาทอะไรแบบเนี้ย ขี่ไปในตลาดเนี่ยอาจจะเสียสักยี่สิบบาทก็ถือว่าถือว่าถือว่ามันโอเคไงถือว่ามันสุดยอดค่ะ
ภูเก็ต สมาร์ท โมบิลิตี้ ยานพาหนะพลังงานสะอาด ที่ผ่านระบบการสื่อสารไร้สาย อย่างเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างจังหวัดภูเก็ต และถือเป็นสมาร์ทซิตี้ลำดับต้นของประเทศ ที่ได้นำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการใช้ยานพาหนะพลังงานสะอาด ชูจุดเด่นของเมืองในรูปแบบ Green City และ Smart City เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเมือง และสามารถใช้รถผ่านแอปพลิเคชัน จีโค ตอบรับไลฟ์สไตล์นักท่องเที่ยวยุคใหม่ที่ต้องการใช้พลังงานสะอาด ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต